สวัสดีค่ะ เครื่องมือเปิดร้านยาง ราคาประหยัดแต่ได้มาตรฐาน หาซื้อได้จากที่ไหน เจ๊สมศรี BMPTRUCK แนะนำแพ็กเกจหนึ่งเสี่ยพร้อมลุย สำหรับผู้ประกอบการที่กำลังเริ่มต้น ลงทุนเปิดร้านยาง และต้องการเครื่องมือเปิดร้านยางราคาประหยัด แต่ยังคงรักษามาตรฐานงานรถบรรทุกไว้ได้ เจ๊สมศรี BMPTRUCK ขอแนะนำแพ็กเกจหนึ่งเสี่ยพร้อมลุย ชุดอุปกรณ์ เจ็ด รายการที่สร้างความพร้อมในการลุยงานหนัก ในงบที่ควบคุมได้ ชุดนี้มุ่งเน้นแกนหลักที่จำเป็นที่สุด ในการบริการเปลี่ยนยางรถบรรทุก รถสิบล้อ และรถพ่วง เครื่องถอดยางเรเดียลระบบไฟฟ้า บวกลม นี่คือเครื่องถอดยางรถบรรทุกที่มีคุณภาพสูง รองรับยางรถใหญ่ได้อย่างมั่นใจ ถือเป็นเครื่องมือทำเงินหลัก แม่แรงลม แปดสิบ ตัน อุปกรณ์ยกที่ให้กำลังเต็มที่ ปลอดภัยสำหรับซ่อมช่วงล่าง และจัดการล้อหนักของรถ หก ล้อ บล็อกลม หกพันสองร้อย นิวตัน พลังที่ช่วยลดเวลาในการปลดน็อตอะไหล่สิบล้อที่แน่นหนาอย่างรวดเร็ว เครื่องบีบยางเรเดียล ยี่สิบสองจุดห้า และถังระเบิดยาง สามสิบเก้า ลิตร เครื่องมือที่ช่วยให้งานถอดและประกอบยางรถบรรทุกขนาดใหญ่เป็นไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ พร้อมด้วยรถเข็นบล็อกลมและชุดหัวถอดใส่กระทะ ที่ขยายการรับงานรถยนต์ทั่วไป การเลือกแพ็กเกจหนึ่งเสี่ยพร้อมลุย คือการเริ่มต้นธุรกิจอู่ซ่อมยางอย่างชาญฉลาด คุณสามารถหาซื้อชุดอุปกรณ์ที่ได้มาตรฐานนี้ ได้จากเจ๊สมศรี BMPTRUCK โดยตรง เจ๊สมศรียืนยันว่า อะไหล่ดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ข้อเสนอพิเศษ สินค้าพร้อมส่ง หรือลดเพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์เมื่อมารับสินค้าเองที่โกดัง สนใจอุปกรณ์สำหรับเปิดร้านเปลี่ยนยางรถบรรทุก ปรึกษาเจ๊สมศรี BMPTRUCK ได้เลยค่ะ ออฟฟิศ ศูนย์สอง สามสองแปด เจ็ดเจ็ดสามศูนย์ สายด่วน ศูนย์แปดหนึ่ง แปดห้าสี่หนึ่งห้าแปดศูนย์ หรือ ศูนย์แปดหก สามสองหก หกสองห้าศูนย์ แอดไลน์ at บี เอ็ม พี คิว ที ดูสินค้าเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ บี เอ็ม พี ทรัค ดอท คอม